ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ตอนนี้ก็สิพาแม่เราไปหาอีหยังกิน หากินข้าวก่อนทุกคน นี่ว่าสิไปที่ครัวเวียดนามนะคะ ไปที่ร้านครัวเวียดนามทุกคนเดี๋ยวไปกินอาหารเวียดนามกัน ไปกินอาหารเวียดนามพูดแหละตอนนี้กับเจ้ากำลังตั้งอยู่ ประมาณ4 โมง 5 โมงนี่คนสีเต็มเลย ของก็สีหลายหลาย ตอนนี้ไปหารอกัน ข้ามมา นี่บรรยากาศนะคะ ที่พักเข้ากับอยู่ซอยนี้ทุกคนอยู่ซอยนี้ นี่ก็จะเอา ซื้อข้าวเปียกมาแต่ทางฝั่งพุ่น มาขาย ไป เดี๋ยวเราจะไปหาล้อกันนะคะ ไปสิจ้างล้อก่อนนะละจ้าง สามล้อทุกคน ไปที่ครัวเวียดนามนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ล้อเป็นที่เรียบร้อยทุกคน จ้างล้อไปนะคะ ไปร้านอาหารครัวเวียดนาม ไปกินอาหารเวียดนามก่อนเด้อ นี่แหละบรรยากาศนะคะ ตอนนี้คือยังไม่ได้ถามค่าล้อนั่นเลย <laughs> ก็ไม่ขึ้นก็ขึ้นก่อนเลยตอนนี้ เราจะมาถามเพื่อนว่าค่าล้ออะไรเนี่ย นี่บรรยากาศนะ แต่เจ้ากำลัง ตั้งฮานเลยอ่ะ
โอ้มันก็เจ็บ พอ
นี่อันนี้จะเป็นหอนาฬิกานะ หอนาฬิกา ชาวเวียดนามอนุสาวรีย์ บรรยากาศทุกคน ป่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านครัวเวียดนามเด้อ ร้านครัวเวียดนามก็ถือว่าบ่ไกลมาไหนทุกคน แต่ว่าเฮาย่างนี่ก็ถือว่าไกลอยู่นะ เดี๋ยวเอาเบิ่งกันว่าค่าล้อรถสามล้อจัก จะเป็นจักบาททุกคน ป่ะถึงแล้วไปแม่เข้าไปเลย ครัวเวียดนามนี่แหละเฮาสิพาแม่เฮามากินอาหารเวียดนามนะคะร้านนี้เฮาก็เคยมาแล้ว
อะไร มีสั่งกิน
มีทุกเมนู
เขาก็ ซื่อๆหลาย
เดี๋ยวสิพาแม่เฮาเข้าอาหารนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแห้งอยากข้าวแห้งทุกคนปะเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่า เราจะได้เมนูอย่างทุกคนเดี๋ยวเขาอนุญาตเข้าไปแล้วก็เลือกเมนูก่อนเลย <laughs> ไปยังเลือกกินอาหารเวียดนามวะ <laughs> ไป ไป เข้ามา นะคะ
เสียง
ตอนนี้ก็คือข้าวเกรียบปากหม้อกับแหนมเนืองมาแล้วทุกคน
เสียง
ยังแต่ขนมเบื้องยวนนะคะ เห็นเจ้าของมันว่าขนมมันนี่อันปากหม้อนี่ <laughs> อันนึงนี่หลายเด้มันก็เลยเอาอันนึงทุกคนที่เขาสั่งสองนะคะก็เลยเห็นมันหลายก็เลย สั่งไปอันหนึ่งแทนนะคะ อันนี้ต้องมีน้ำก่อนเดี๋ยวเพื่อนไปเอาน้ำมาใส่
น้ำอันนี้แหละ
บอมันจะมีถ้วยต่างหาก ให้มันละแส่เนี่ย แป้งห่อเดี๋ยว เอากินก่อนเลยแม่กินก่อนเลยจ้ะ เนี่ยทุกคน เมนู
เอ็มนักดอก
ข้าวเที่ยงของเรานะคะ นี่เมนูข้าวเที่ยงของเราก็คือ นี่แหละอาหารเวียดนาม อยู่ที่ครัวเวียดนามทุกคนเนาะ กลับเลยกลับผักเลย นี่ ร้านนี้ก็เฮามาครั้งที่สองนะคะ มาครั้งแรกมากับไอ้แขกทุกคน มาที่สองอันนี้วันนี้พาแม่มาเลย เพราะว่าหูทางเลย <laughs> หูทางเลยทุกคน เอากินกินกิน นี่เมนูมื้อนี้นะคะ กินแล้วก็ดิสิพาไปเลาะต่อนะคะ กิจกรรมวันนี้เยอะแยะมาก เออ เอากินเลย
คิดเลย
ตักออกไปเลย เออ ตักออกไปเลย
ชิมดู
ไปเลย ตักออกไปเลย <laughs> สะดวกอย่างไรให้จังซัน เอานะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินน้ำกัน นี่แหละเมนูมื้อนี้แซ่บหลายทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเป็นจังได กินอาหารเวียดนาม บ่ได้กินอยู่เวียดนามเลยกินอยู่ไทย <laughs> นี่แหละ
เอานี้ฮ้อนค่ะวะ
แม่นจ้ำน้ำจิ้ม มาจ้ะ มาแล้ว ทุกคน นี่เมนูที่สาม ขนม ขนมเบื้อง ขนมเบื้องยวน นี่นี่ โอ้แผ่นใหญ่แฮะสุดยอด กินตามสบาย ลุยเลยลุยเลย อืม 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 แซ่บแซ่บ
แบบนี้
อืม
ผัก ลืมผัก
ห้าวผักไปเลยก็ได้ เมนูมื้อนี้หลายแฮง อืม อืม เดี๋ยวให้เบิ่งเมนูมื้อนี้ ใหญ่แฮง <laughs> เนาะ
ไข่บ่
มีกุ้งมีหยังกินไหม อันนี้เด้อแผ่นอันนี้ เอามาล้างน้ำคืออันนั้นแหละ แป้งที่เขาห่ออันนั้นแหละคล้ายๆกัน แล้วก็เอาผักอันนี้ใส่ เอากินกิน นี่พาแม่มากินอาหารนะคะ จะได้เอื้อยบ่ได้มานำ <laughs> เอานี่นะคะ มาเด้อมากินน้ำกันแซ่บไปทุกคน เดี๋ยวจะมาซิมอันนี้ก่อน รู้สึกว่าแบบเป็นตาแซ่บแห้งอ่ะ พวกนี้ทางในใส่ทางในนะคะ มีกุ้งมีหยังมีหมู แผ่นใหญ่แห้ง อ่ะ ไหนอีกแม่ให้เขาให้เจ้าก่อน นี่ อันนี้น้ำจิ้มเด้อ ทุกคน
แม่นหมด
ใหญ่แฮง ใหญ่มาก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว ใส่กับหมักแตง มา มาเด้อมากินน้ำกันทุกคน กินข้าวน้ำกัน
แซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ อาหารเวียดนามแซ่บเด้อ
นะ
แซ่บ เอาละค่ะหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเข้ามาเอาเมื่อทางไหนบัดนี้
พูด
ต่อ
<laughs> ก็คือเขาเรียกรถมารับนะคะ นะคะเรียกรถมารับ หลังจากที่เรากินอาหารเวียดนามแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราสิพาเจ้าไปมองนี้มองนี้เจ้ามักแน่นอน
ยังไปฟังดู
ไปไปมาพี่เลย มาเลยไปไป ไปร้านนาคทองค่ะร้านนวดเพื่อสุขภาพ
คือภาพแค่ไหนสีทิศ
รู้ไหมคะ อันอยู่ใกล้ๆกับอันองค์พญานาคนะคะ
เออโอเค
เออไปขึ้นรถเลยขึ้นเลยแม่ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ไปเป็น
จอดกลางทางเลยตอนนี้นะ ไปค่ะ <laughs> รถซิง ไปนะคะ สถานีต่อไป ร้านนวดเพื่อสุขภาพ หลังจากกินอิ่มแล้วก็ไปหานวดต่อ ก็คือเห็นไหมคะว่า
ได้โกงไหมบอ
ฮะ
ได้โกงไหม
แม่นแม่นใกล้กับอัน องค์พญานาคนะคะ
เออโอเค
แม่
ได้โกง
แม่นค่ะ
ไปครับ
ย่างมากก็ได้ค่ะมา นี่ย่างมาเลยก็ได้เพราะว่าใกล้กับถนนคนเดิน แม่ เออ เอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านนะคะ ตอนนี้คือไอมันขับซิงไง อิ่มแฮะตอนนี้แน่นเลยทุกคน
นี่ครับ
เอาทุกคนหลังจากที่เราพาแม่ของเราไปกินข้าวอิ่มเรียบร้อยทุกคนอยู่ที่ครัว เวียดนามนะคะ ตอนนี้เรากับจ้างรอนะคะ นั่งรอมา2คนประมาณ100 บาททุกคน100 บาทนะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนาคทองนะคะนี่เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพทุกคน ก็ยินเห็นว่าแม่เราเนี่ยคือแบบเจ็บหลังเจ็บโตเจ็บเส้นนะคะ ก็เลย พาเรามานวดทุกคนเนาะการ1 ชั่วโมงทุกคน300 บาทนะคะ นี่นะเพิ่นกำลังนวดทางในเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วทุกคน ก็คือแบบกลิ่นสมุนไพรอะเต็มเลยทุกคนเอ้ยชื่นใจแฮงเนาะอันส่วนยังหันนวดนั่นนี่ก็ยังหายดีแล้วเจ็บแข้งเจ็บขานะ อ้าวนี่นะคะวันนี้ก็พาแม่มานวดนะคะ กะโดนๆมาบ้านเทื่อทุกคนเนาะเออพาเรามาผ่อนคลายนะคะเออมาหาเรามายืดเส้นยืดสายทุกคนเออเพราะว่าโอกาสหน้าเขาก็อาจจะงานหลายเนาะเวียกหลายก็อาจจะบ่ได้พามานะคะ พอดีเลยวันนี้มีโอกาส ก็เลยพาเรามาทุกคนมายืดเส้นยืดสายนะคะ พอดีเฮาแบบให้เพิ่นแบบนวดแบบยืดรีดเส้นทุกคน เพราะว่าเราเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเด้ เอานะคะ300 บาทนะคะอันนี้300 บาท นี่แหละ เดี๋ยวรอให้เรานวดแล้วนะคะ อีก1 ชั่วโมงเจอกันทุกคน เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกว่า เรานวดเป็นยังไงเนาะหายดีขึ้นหรือบ่เนาะหรือว่ามีแห้งหรือบ่หรือจังไดเนาะเออเอานะคะ เดี๋ยวรอประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ